สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือ ผัดเผ็ดกบใส่เม็ดพริกไทยอ่อน พร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดสูตรกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ แล้วผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วใส่กบสับ เราจะสับให้แหลกเลยนะคะ เพราะว่ากบกระดูกใหญ่มาก ผัดให้แห้งเลยค่ะ ผัดจนกว่ากบจะสุกและแห้งนะคะ ผัดให้พริกแกงของเราดีดเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแห้ง ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่เม็ดพริกไทยอ่อน ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่น้ำมันหอย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ใส่ใบกะเพรากับใบมะกรูดฉีก แล้วผัดให้ทุกอย่างสลดความร้อนค่ะ ปิดไฟเตาได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดเผ็ดกบใส่เม็ดพริกไทยอ่อน ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เตรียมจานมาพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดเผ็ดกบใส่เม็ดพริกไทยอ่อน พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ